สวัสดีค่ะ มาพบกับ eBit Channel นะคะ Channel เกี่ยวกับการสอนสร้างรายได้ทางออนไลน์นะคะ แล้วก็การนำสินค้าเนี่ยไปขายในเว็บไซต์ การสร้างเว็บต่างๆ วันนี้ค่ะจะมาสอนเพื่อนๆในการทำ Dropship นะคะ การ Dropship คือการนำสินค้าจากเว็บไซต์ต่างๆนะคะ ที่เขาเป็นแบบ Wholesaler แล้วเราก็นำมาขายในราคาที่เป็น Retailer นะคะ วันนี้จะมาแนะนำเจ้าตัวนี้ให้ทุกท่านรู้จักค่ะ โด่งดังมากเลยในเมืองจีน นั่นก็คือ อาลีบาบา นั่นเองนะคะ หลายท่านยังไม่รู้จัก อาลีบาบา เล่าให้ทุกท่านฟังก่อน ก็คือ อาลีบาบา ก็คือศูนย์กลางการค้าขนาดใหญ่บนโลกออนไลน์นะคะ สำหรับ ในการนำสินค้านำเข้าส่งออกสินค้าที่ ให้ผู้ซื้อและผู้ขายอะค่ะ ติดต่อสื่อสารกันได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็ค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ อีกยังช่วยให้ผู้ซื้ออย่างเช่นเราอยู่เมืองไทยเนี่ย แล้วเราก็จะไปซื้อสินค้าจากโรงงานเนี่ย เราจะไปเจอเขาได้ยังไง เข้าไปในเว็บนี้เลยค่ะ อาลีบาบา แล้วก็สามารถค้นหาสินค้า แล้วก็ผู้จัดจำหน่ายได้โดยตรงความต้องการนะคะ หลายท่านยังไม่รู้จักว่า เอออาลีบาบา ชื่อคุ้นๆ ชื่อเหมือนอินเดีย อินเดีย นะคะ อาลีบาบาเนี่ยจัดตั้งโดย โดยคุณแจ็คหม่านะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ ประมาณสิบกว่าสิบ ใช้ผู้ก่อตั้งเนี่ยแค่สิบแปดคนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ แล้วก็ธุรกิจเนี่ยเติบโตได้อย่างรวดเร็วอย่างที่บอกว่าเป็น อีคอมเมิร์ซ นะคะ โดยที่ เขาพวกเขาเชื่อมั่นว่าธุรกิจที่ก่อตั้งขึ้นมาจะต้องรู้จักทั่วโลก แล้วก็ สามารถจึงแบบ ใช้ชื่อเสียงเนี่ยเป็นก่อตั้งเป็นอาลีบาบากรุ๊ปนะคะ ก็คือ ภาษาตรงนี้มันสามารถที่จะ ดัดแปลงได้นะคะ คราวนี้เรามารู้จักก่อนค่ะว่า รู้จักเว็บไซต์ในเครืออาลีบาบามีอะไรอยู่บ้าง อันนี้คือเว็บไซต์ใหญ่ของเขานะคะ ก็จะมีอีกเว็บหนึ่งเดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนั่นก็คือ aliexpress dot com อ่า คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยว แนะนำให้ทุกท่านรู้จักก่อนวันนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะไปทำวิธีการ dropship มาจริงๆ ดับเบิลยู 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 ดอท ali express express ess dot com ติ้งเข้าไป เว็บนี้นะคะเป็นตลาดค้าปลีก อ่า เมื่อกี้เป็นค้าส่ง อันนี้คือค้าปลีกนะคะ เปิดตัวเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ปี สองพันสิบ รองรับผู้ซื้อ ทั่วโลกนะคะ แล้วก็โดยช่วยให้ผู้ซื้อเนี่ยได้เข้าถึง ผู้ค้าส่งและผู้ผู้ผลิตในประเทศจีนได้อย่างง่ายๆในราคาขายส่ง ก็คือ เอ่อเว็บนี้นะคะ ก็ให้ทุกท่านลองดูเห็นไหมคะ มีภาษาไทยด้วย นั่นหมายความว่า คนไทยก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตรงนี้นะคะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ ทุกท่านลองไปดูค่ะ จะเป็น สินค้าที่ สามารถจับต้องได้ อย่างตัวเนี้ย เอาง่ายๆเนี่ย เมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วที่ฉันซื้อมาเนี่ย ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ทุกท่านลองดูนะ ซื้อที่เซียรังสิตราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คือราคาส่งของเมืองไทยนะ แต่ลองไปดูของอาลีบาบาเขาส่งสิ เนี่ย AliExpress หนึ่งจุดห้าเจ็ด ซึ่งราคาประมาณตีว่า ห้าสิบ กว่าบาทละกัน คูณไป สามสิบสอง ตีไป ห้าสิบหกสิบ บาท ราคาถ้าเราซื้อในปริมาณเยอะมันก็ได้ได้กำไรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ นี่คือเปิดเปิดให้ดูทุกท่านให้ให้ดูจากเว็บไซต์ก่อนนะคะ ในใน อี พี นี้ อีก เว็บหนึ่งค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งหก แปดแปด นี่เลขสวย คนจีนเขาจะชอบแบบฮวงจุ้ยเลขสวยอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งหกแปดแปด ก็คือในเว็บนี้นะคะ เป็นเว็บของคนจีน เป็นตลาดค้าส่งออนไลน์ชั้นนำในประเทศจีนนะคะ เปิดตัวเมื่อ ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ปีหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ แล้วก็สำหรับ ขายส่งสินค้าให้ร้านค้าที่ทำธุรกิจค้าปลีก อันนี้คือธุรกิจค้าส่ง สะดวกในการติดต่อ กับผู้ผลิตและผู้จัดซื้อจัดจำหน่ายโดยตรง ก็คืออันนี้คือเว็บในเครือของอาลีบาบาด้วยกันทั้งสิ้นเลยนะคะ ถามว่าทำไมต้องเปิดเยอะ เพราะว่าปริมาณจำนวนลูกค้าอย่าลืมนะว่าคนจีนเนี่ยมี มีประชากรเป็นพันล้านคนในการเข้าไปในพอร์ต เข้าไปในเว็บไซต์ใน จำนวนเยอะๆแบบนี้ค่ะ ทำให้ เว็บไซต์เนี่ยมันจะมีช่องทางในการเข้ามายกตัวอย่างง่ายๆทุกท่านเดินทางเข้าไปในโลตัส คนเข้าไปร้อยคนกับหนึ่งแสนคนต่างกันไหมคะ อ่ามันก็คนที่เข้าไปแสนคนมันก็จะเบียดเสียดอะไรกัน เขาก็เลยจัดตั้งเว็บไซต์นี้ขึ้นมาอีกเว็บหนึ่งนะคะ ยังไม่หมดเท่านั้น ยังมี เว็บไซต์จูฮวาสวน World Wide Web นะ ให้ทุกท่านรู้จักก่อนวันนี้จู หัว สวน ดอท คอม เว็บนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็น แต่เว็บนี้มันจะเกี่ยวข้องกับแบรนด์ อ่า อย่างสมมุติใครชอบเล่นแบรนด์ เนี่ย เว็บไซต์ที่ให้ส่วนลดสินค้าและแนะนำสินค้าราคาโปรโมชั่นสำหรับร้านค้าใน Tmall โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสินค้าแบรนด์นะคะ รูปภาพมันเยอะเห็นไหมคะ แค่เว็บเดียวเนี่ยมันก็โหลดค่อนข้างนานเนี่ยตัวเนี้ยนะ ก็อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่ มันไม่ค่อยเสถียรหรือเปล่าหรืออย่างไรหรือ อันนี้คือแป๊บเดียวโหลดได้ละเนี่ยค่อนข้างไว นะคะ แต่เว็บเนี้ยโหลดค่อนข้างนาน เนาะ อ่ะเดี๋ยวรอมันโหลดก่อนละกัน เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดู แนะนำอีกเว็บหนึ่ง นี่คือคนจีนหรือคนไทยรู้จักเยอะพอสมควรเลยนะคะ ปรมาจารย์เขาจะเอามาสอนกันเยอะเลย เถาเป่า ที เอ โอ พี เอ โอ ดอท คอม เถาเป่า เป็นเว็บช้อปปิ้งนะคะ ตลาดช้อปปิ้งออนไลน์ที่มีการขยายและก็เติบโตเยอะที่สุด นี่เข้าเข้ามาเสร็จปุ๊บ อ่าดูซิ เราจะใช้ภาษาอะไร อ่ะ welcome ภาษาอังกฤษละกัน ภาษาไทยรู้สึกจะไม่มี อ้าว เว็บเถาเป่า เป็นอะไรเอ่ย น่าจะยังต้อง เราใช้ภาษาอังกฤษ คิดว่าน่าจะกำลังปรับปรุงเว็บไซต์อยู่นะคะ เว็บเถาเป่าน่าเสียดายจังเลยที่ เอ่อ เปิดให้ทุกท่านดูไม่ได้ในตอนนี้ ไม่เป็นไร อ่ะ มาอีกเว็บหนึ่งเว็บสุดท้าย อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท ที มอ ดอท ทีมอ นะคะ ที มอ ดอท คอม เป็นตลาดค้าปลีกนะคะ ของคนจีน ตลาดค้าปลีกออนไลน์แห่งหนึ่งที่เป็นแหล่งช้อปปิ้งระดับพรีเมียมนะ ก็คล้ายๆสินค้าแบรนด์อะไรประมาณนี้แหละ เน้นสินค้าที่มีคุณภาพ สินค้าแบรนด์ให้ผู้ซื้อได้ค้นหาแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลย ก็คือเป็นสินค้าแบรนด์ของเมืองจีนนั่นเอง แว่นตาก็จะเป็นแว่นตายี่ห้อฟิล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มียี่ห้อที่ติดแบรนด์ค่อนข้างเยอะ อย่างเช่นเห็นไหมคะ Royal Canin อาหารแมว อาหารหมา The North Face ที่มันมีอยู่ในเมืองไทยนะคะ ที่ รูปหน้าหน้าตาคุ้นๆหน่อย American Tourist Tourister Crocs เนี่ย เห็นไหมคะ Frago Scout Nito อ่ะ มันก็ ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าแบรนด์ที่อยู่ในนี้ อ่ะละ เนี่ย ก็แนะนำทุกท่านคร่าวๆ อ่ะ กลับมาดูอันนี้เปิดไม่ได้ ก็แนะนำทุกท่านคร่าวๆนะคะ ก็มารู้จักแหล่งสินค้าบน Alibaba ก็ประมาณ ห้าหก เว็บประมาณนี้นะคะ ทุกท่านก็ลองเข้าไปไปดูซิว่าสินค้าตัวไหนเนี่ยมันเหมาะกับเรานะคะ สินค้าบน Alibaba มันไม่ได้ เพียงแค่สินค้าที่ผลิตแล้วก็วางขายในประเทศจีนเท่านั้น ไม่ใช่เฉพาะในประเทศจีนนะคะ แต่ ยังมีสินค้าจากแหล่งผลิตจากประเทศอื่นๆทั่วโลก นั่นหมายความว่ามีจากรัสเซียเอ่ยอะไรเอ่ยต่างประเทศก็มีเช่นเดียวกัน ไม่ใช่แค่ประเทศจีนเท่านั้นนะคะ ทุกท่าน ดังนั้นเนี่ย ให้เราค้นหาให้เราค้นหาเพื่อนำสินค้าที่เราไปดูแล้วเราชอบเนี่ยเอาเข้ามาขายดูแล้วมันน่าจะเออประเทศไทยต้องการเยอะอะไรอย่างเงี้ย หรือหากเราสนใจจะเป็นผู้ขายสินค้าก็สามารถเรียนรู้นะคะ เข้าในส่วนที่เป็นโซนประเทศไหนสนใจสินค้าอะไรได้บ้าง เช่นเดียวกันก็สามารถดูได้ที่ Alibaba แล้วก็ Country Search นะ ก็ถ้าทุกท่านจะเอาไปขายนะคะ ถ้าเราจะเอาสินค้าไปขายบน Alibaba ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ตรงนี้เราก็จะ เลือก เลือกประเทศก่อนเนาะ เราเลือกประเทศก่อนให้เป็นประเทศไทยก่อน มันจะได้เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากันเท่าไหร่ บางคนถนัดภาษาอังกฤษก็ใช้ได้ไม่ว่ากันนะคะ ก็เราสำหรับในการแนะนำเอาเลือกเป็นภาษา ภาษานี้ก่อนละกัน มันจะเปลี่ยนให้หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเว็บไซต์มันค่อนข้างอินเตอร์อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ภาษาอังกฤษก็ได้นะ ก็ ทุกท่านก็ไป search หาใน ตรงนี้นะ ถ้าจะเอาสินค้าเข้าไปขาย Category สินค้า Search Country Search นะ เป็นว่าเดี๋ยว คือคือจุดประสงค์ของที่จะมาสอนในวิดีโอนี้เราไม่ได้เอาสินค้าไปขายในนี้นะคะ แต่เราจะเอาสินค้าจากในเว็บเนี้ย Alibaba เนี่ยในเครือของ Alibaba เนี่ยค่ะ มาขายในเมืองไทย อ่า มาขายในเมืองไทยนะคะ ดังนั้นเนี่ย เวอร์ชั่นภาษาไทย ก็เอ่อเราเข้าไปที่เราเราเข้าไปตรงนี้ก็ได้ค่ะ พิมพ์คำว่าไทยก่อนเนาะอ่ะ ก็ตัวนี้แหละ แล้วเราก็เข้าไปคำว่าไทย ไทยก่อน นะ พิมพ์คำว่าไทย T H A I dot alibaba dot com มันก็จะเป็นภาษาไทย ถ้าทุกท่านไม่คุ้นกับภาษาอังกฤษนะ เขามีการแปลอะไรเสร็จสรรพให้เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่ะ มาแล้ว อ่ะเนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนตรงตรงนี้มันเปลี่ยนไม่ได้เนาะ ค่ะก็เป็นภาษาไทย นะการแปลดังนั้นเนี่ยมันก็จะ มีคำพูดอะไรที่มันแบบเพี้ยนๆอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่ามันก็สามารถดูได้ง่ายกว่าสักครู่นี้เนาะอ่าอย่างเช่นบางคนไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยการจะมาดูมันก็ค่อนข้างยากไปนิดนึงอ่ะ คราวนี้เนี่ย ทุกท่านมาดูตรง การที่เราแนะนำไปอีกอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะในเรื่องของการที่เราจะเอาสินค้าประเทศอื่นไปขายเนี่ยก็จะ slash นะคะคำว่า c country นะคะ c o u n t y country นะคะแล้วก็ search s e นะคะ a r c h นะคะแล้วก็ slash c o n t i e n e t continent dot html กด search เข้าไปดู อ่ะไม่ได้ หรือเขาไม่มีภาษาไทย ลองเอาภาษาไทยออกสิ w w w อ่า อันนี้ได้เฉพาะใน ประเทศในใช้ภาษา เว็บไซต์ภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น ที่โรงงานประเทศประเทศต่างๆเนี่ยเข้าเอาไปขายด้วยนะคะอย่างเช่นหนึ่งประเทศอินเดียนะหนึ่งอินเดีย สองประเทศไทยสามเวียดนามสี่ Japan ห้าปากีสถานบังคลาเทศนะคะ อินโดนีเซียออสเตรเลีย South Korea เกาหลีใต้นิวซีแลนด์มาเลเซียฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์ลองไปดูพี่ไทยซิเขาขายอะไร search ไปแป๊บหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเว็บของพี่ไทยเลยอ่ะอินเดีย อันนี้คือประเทศค่อนข้างใหญ่นะคะประชากรก็เป็นพันล้านคน โอ้เยอะเลยทีเดียว เนี่ยนี่คือซัพพลายเออร์นะคะ ถ้าเราจะเอาสินค้าเข้าไปขายนั่นหมายความว่าเราต้องเป็นซัพพลายเออร์ นั่นเองเราต้องเป็นซัพพลายเออร์ที่อยู่ในนี้นะ อ่า เราจะดูสินค้าประเภทอะไรมีหมดปลาเนื้อวัว วัตถุเจือปนอาหารโอ้ยาสมุนไพรสารสกัดจากพืชอาหารเสริมเพื่อสุขภาพข้าวเครื่องเทศมะพร้าว สด แหวนต่างหูพลอยหลวมอ่ามีหมดเลยในนี้ ก็ลองไปเล่นเล่นดูเขาลองไปเปิดเปิดดู ประเทศไทยไม่มีอะไรไหนดูซิประเทศญี่ปุ่นขายอะไรบ้าง นี่สินค้าค่อนข้างมีคุณภาพนิดนึงนะคะ Japan Supplier เห็นไหมอ่า เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะสินค้าตรงเนี้ยเข้ามาเนาะ อ่า เรามาดูซิ นี่คือสินค้าที่เป็นซัพพลายเออร์ของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยมีตั้งแต่อักษรตั้งแต่ซัพพลายเออร์ตั้งแต่ A ถึง Z เลย เข้าไปดูได้ค่ะ มันเป็นอะไรที่ อืม น่าสนใจเลยทีเดียว สินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น แล้วก็เวียดนามก็เป็นคู่แข่งที่ไทยเลยเช่นเดียวกัน เพราะว่าฐานในการผลิตค่อนข้างสูง เปิดไม่ได้ สงสัยกำลังซ่อมแซมอยู่บังคลาเทศค่ะ เปิดไม่ได้ ตอนนี้ก็มี ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ลองไปดูออสเตรเลีย เปิดไม่ได้ น่าจะยังไม่ได้มีการอัปเดตนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากอเมริกาก็มีนะ เนี่ย เห็นไหมคะ โซนยุโรปนะคะ Middle East ก็มี แอฟริกาก็มี เดี๋ยวไปดูตรงโซนอเมริกาซิ United States เขาเอาอะไรมาขาย โอ้ ไม่ใช่ธรรมดา มีน้ำมันจากรัฐฟลอริดานะคะ มีเครื่องนุ่งห่ม มีรถยนต์นะคะ นี่นะ ทำมาผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกา ต้นทุนต้องแพงแน่ๆ แต่แนะนำนะคะ ให้นำสินค้าจีนเข้ามาขายดีกว่าค่ะ แล้วทุกท่านเนี่ยก็จะได้ต้นทุนที่ราคาถูก แต่ต้องดูด้วยว่านะคะ เดี๋ยวจะไปแนะนำใน อี พี สอง สินค้าอะไรที่ทำเงินให้กับคนไทยมานักต่อนักละนะ สำหรับวิดีโอคลิปวิดีโอนี้นะคะ ท่านใดสนใจอยากจะทำการนำเข้าสินค้าแบบ dropship ให้ทุกท่านติดต่อมานะคะ สงสัยตรงไหนสอบถามเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ มี อี พี ต่อไปอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ